ฟักทองนะคะ ก็อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ นี่เป็นฟักทองนะคะ เป็นฟักทองค่ะ ไหนก็ได้นะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองกับมันเทศนะคะ ฟักทองค่ะ มันนะคะ ฟักทองค่ะ ยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะ เป็นผักค่ะ กินได้ค่ะ กินได้นะคะ ยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวก็เป็นลูกนะคะ เดี๋ยวเป็นลูกกำลังขึ้นค้างค่ะกำลังขึ้นค้างนะคะ งามค่ะ งามนะคะ ยอดฟักทองกำลังขึ้นค้างนะคะกำลังขึ้นค้างค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ข้างบนก็จะเป็นฟักค่ะ ฟักนะคะ ฟักทองค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะ ไว้ต้มไว้แกงค่ะ ไว้ต้มไว้แกงนะคะทำของหวานก็ได้ค่ะ ลูกให้มาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ค่ะ ก็จะพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ ข้างบนก็จะเป็นฟักค่ะ ฟักนะคะ ฟักทองค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะ ไว้ต้มไว้แกงค่ะ ไว้ต้มไว้แกงนะคะทำของหวานก็ได้ค่ะลูกค่ะ เดี๋ยวเป็นลูกนะคะยายปณีจะมาถ่ายให้ดูอีกคนค่ะ ตอนนี้ถ่ายดูเครือมันไปก่อนนะคะ ถ่ายเครือมันค่ะ ถ่ายเครือมันนะคะ มันนะคะ ฟักทองค่ะ ยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะ เป็นผักค่ะ กินได้ค่ะ กินได้นะคะ ยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้มาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ค่ะ ก็จะพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ค่ะ ที่ปลูกเอาไว้กำลังขึ้นค้างนะคะ ยังไม่เป็นลูกค่ะ ยังไม่เป็นลูกนะคะกำลังเลื้อยค่ะกำลังเลื้อยนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองนะคะ ก็อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ นี่เป็นฟักทองนะคะ เป็นฟักทองค่ะก็ไม่นะคะ มีฟักทองค่ะกำลังขึ้นค้างนะคะ ฟักทองค่ะทำค้างให้มันนะคะยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวก็เป็นลูกนะคะ เดี๋ยวเป็นลูกค่ะ เดี๋ยวเป็นลูกนะคะยายปณีจะมาถ่ายให้ดูอีกคนค่ะ ตอนนี้ถ่ายดูเครือมันไปก่อนนะคะ ถ่ายเครือมันค่ะ ถ่ายเครือมันนะคะ มันนะคะ ฟักทองค่ะ ยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะ เป็นผักค่ะ กินได้ค่ะ กินได้นะคะ ยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ ฟักทองค่ะ กำลังขึ้นค้างนะคะกำลังขึ้นค้างค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองค่ะ ให้มาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ค่ะ ก็จะพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ นี่ก็ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นะคะ สวยๆค่ะ สวยๆนะคะ ออกจากป่ามะละมาค่ะก็ กำลังขึ้นค้างนะคะกำลังขึ้นค้างค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ไหนก็ได้นะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองกับมันเทศนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นมันเทศนะคะ มันเทศค่ะ มันเทศนะคะ กำลังขึ้นค้างนะคะ ยังไม่เป็นลูกค่ะ ยังไม่เป็นลูกนะคะกำลังเลื้อยค่ะกำลังเลื้อยนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวก็เป็นลูกนะคะ เดี๋ยวเป็นลูกค่ะ มีมันเทศ มีฟักทองนะคะ สวยๆงามๆค่ะ สวยๆงามๆนะคะ ฟักทองก็กำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะ ก็ได้นะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองกับมันเทศนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองยายปณีนะคะ ฟักทองยายปณีค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ข้างล่างก็เป็นมันเทศค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ มีมะละกอมันนะคะ ฟักทองค่ะ ยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะ เป็นผักค่ะ กินได้ค่ะ กินได้นะคะ ยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ ฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองค่ะ มันนะคะฟักทองค่ะยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะเป็นผักค่ะ กินได้ค่ะกินได้นะคะยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะมีมันเทศมีฟักทองนะคะ สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆนะคะฟักทองก็กำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะข้างล่างก็เป็นมันเทศค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนะคะมีมะละกอข้างล่างก็เป็นมันเทศค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนะคะมีมะละกอให้มาดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ค่ะ ก็จะพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ค่ะที่ปลูกเอาไว้ ฟักทองค่ะฟักทองยายปณีนะคะ ฟักทองยายปณีค่ะให้เพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ข้างบนก็จะเป็นฟักค่ะฟักนะคะฟักทองค่ะปลูกเอาไว้นะคะไว้ต้มไว้แกงค่ะไว้ต้มไว้แกงนะคะคำของหวานก็ได้ค่ะลูกมันนะคะฟักทองค่ะยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะเป็นผักค่ะกินได้ค่ะกินได้นะคะยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ ข้างล่างก็จะเป็นมันเทศนะคะมันเทศค่ะ ฟักทองค่ะฟักทองนะคะ ก็ค่ะมีมันเทศมีฟักทองนะคะ สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆนะคะฟักทองก็กำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะฟักทองนะคะ ก็อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะนี่เป็นฟักทองนะคะ เป็นฟักทองค่ะกำลังขึ้นค้างค่ะกำลังขึ้นค้างนะคะ งามค่ะงามนะคะ ยอดฟักทองค่ะฟักทองค่ะฟักทองนะคะ ก็ค่ะมีมันเทศมีฟักทองนะคะ สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆนะคะฟักทองก็กำลังงามเลยค่ะกำลังงามนะคะกำลังขึ้นค้างค่ะกำลังขึ้นค้างนะคะ งามค่ะงามนะคะ ยอดฟักทองค่ะยอดฟักทองนะคะยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวก็เป็นลูกนะคะเดี๋ยวเป็นลูก ฟักทองค่ะ นะคะ มีฟักทองค่ะกำลังขึ้นค้างนะคะ ฟักทองค่ะทำค้างให้มันนะคะฟักยอดฟักทองนะคะ ยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวก็เป็นลูกนะคะ เดี๋ยวเป็นลูกมันนะคะ ฟักทองค่ะ ยอดมันเนี่ยก็เป็นผักนะคะ เป็นผักค่ะ กินได้ค่ะ กินได้นะคะ ยอดฟักทองค่ะ ไปแกงใส่หน่อไม้นะคะ มีฟักทองค่ะกำลังขึ้นค้างนะคะ ฟักทองค่ะทำค้างให้มันนะคะฟัก ข้างบนก็จะเป็นฟักค่ะ ฟักนะคะ ฟักทองค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะ ไว้ต้มไว้แกงค่ะ ไว้ต้มไว้แกงนะคะทำของหวานก็ได้ค่ะ